สายมูฟังทางนี้ใครที่กำลังมองหาแมวกวักสวยๆแบบธีมอวกาศแบบนี้ เรามาดูคลิปนี้กันได้เลยครับ มีแมวกวักดีๆจาก Gizmo มีสีสันที่สวยงามตามธีมอวกาศจะมีตัวไหนบ้างเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเบสอีกแล้วนะครับ วันนี้เบสมีของดีๆจาก Gizmo มานำเสนออีกแล้วครับผม นั่นก็คือ DONKEY Lucky Cat Cosmic Edition นั่นเอง นี่อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะฮะนั่นก็คือแมวกวักนั่นเองนะครับ ใครที่เชื่อเรื่องดวงเนี่ยบอกเลยว่าจะต้องมีไว้อย่างแน่นอนนะครับ และตัวนี้unique สุดๆนะฮะด้วยดีไซน์สุดล้ำนะฮะแล้วก็สีสันสุดสดใสแบบนี้เลยนะฮะมาด้วยกัน ห้า ตัวแบบนี้นะฮะและแต่ละตัวเนี่ยจะมีคุณสมบัติยังไง จะนำโชคดีแบบไหนมาหาคุณบ้าง มาดูกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือ ห้า สีตัวใหม่ล่าสุดของแมวกวัก Gizmo นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมีสีที่แตกต่างกันนะฮะและแต่ละตัวเนี่ยนำโชคดีมาหาคุณแบบแตกต่างกันด้วย และเป็นตัวแทนของดาวเคราะห์ทั้ง ห้า ดวงนะครับ เรามาเริ่มที่ดวงแรกของเรากันเลยนะครับ ก็คือตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะฮะมีสีชื่อว่า Shiny Blue นะฮะเป็นตัวแทนของ Earth ดาวโลกนั่นเองนะฮะตัวแทนของความสงบสุขสมดุลและก็เหมาะกับคนที่ชอบความนิ่งมั่นคง และดูมีพลังนั่นเองนะครับ และสำหรับสีต่อไปนะฮะนั่นก็คือสี Shiny Silver นั่นเองนะฮะเป็นตัวแทนของ Mercury นั่นเองนะฮะบอกเลยว่า Mercury เนี่ยเป็นตัวแทนของความรวดเร็วว่องไวคล่องแคล่วนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ชอบเท่ๆแบบนี้นะฮะสีเงินนี่ตอบโจทย์มากนะฮะสำหรับใครก็ตามนะฮะหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากให้ธุรกิจของคุณเนี่ยคล่องแคล่วว่องไวนะฮะแล้วก็การเชื่อมต่อเป็นอย่างดีเนี่ยบอกเลยว่าสีนี้เหมาะกับธุรกิจของเพื่อนๆทุกๆคนเลยครับและสีต่อไปนะฮะบอกเลยว่าสีนี้เนี่ยผมชอบเป็นการส่วนตัวมากนะนั่นก็คือสี Shiny Platinum นั่นเองนะฮะนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่นะฮะบอกเลยว่าเป็นสีทองแบบนี้นะฮะเป็นตัวแทนของโชคลาภความมั่งคั่งนะครับแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะฮะสีทองแบบนี้นะฮะบอกเลยว่าเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะฮะและอยากให้มีความมั่นคงและมั่งคั่งนะครับบอกเลยว่าสีนี้เอาไปวางได้เลยครับรับประกันได้เลยว่าโชคดีมาหาคุณแน่นอนครับและสีต่อมานะฮะต้องตัวนี้เลยนะฮะสีเขียวอมฟ้าตัวนี้นะฮะหรือว่าสี Shiny Teal นั่นเองนะครับผมเป็นตัวแทนของยูเรนัสนะครับผมสีเขียวอมฟ้าแบบนี้นะฮะบ่งบอกถึงความลึกลับนะฮะแล้วก็สติปัญญาแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะฮะบอกเลยว่าใครที่ทำงานสายใช้ความคิดนะฮะสายครีเอทีฟนะฮะมีพกติดโต๊ะไว้นะครับรับประกันเลยว่าไอเดียของคุณพุ่งกระฉูดแน่นอนครับผม และอีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะนั่นก็คือสี Shiny Copper นั่นเองนะฮะหรือตัวแทนของมานั่นเองนะฮะดาวอังคารนั่นเองนะครับเป็นสีที่สื่อถึงพลังความกล้าหาญนะครับความมุ่งมั่นและไฟแรงนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยวางไว้ที่โต๊ะทำงานของใครนะฮะก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา มีไฟในการทำงานขึ้นมาทันทีเลยครับ และแมวทุกตัวนะครับก็ผลิตจากวัสดุชั้นดีนะฮะเป็นเรซินทั้งหมดเลยนะฮะเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบานะฮะแล้วก็มีความทนทานแข็งแรงนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังเคลือบด้วยสีแบบเมทัลลิกนะฮะ เงาวิ้งวับสะใจกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีกลไกที่ใส่ถ่านได้นะฮะใส่ถ่าน สอง เอ ครับผมเพียงใส่ถ่านเข้าไปนะฮะก็จะสามารถกวักได้ทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวครับผมครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สงสัยว่าทำไม Gizmo ถึงต้องมีแมวกวักนะฮะแน่นอนครับ Gizmo เราไม่ได้ทำแค่ gadget เท่านั้นนะฮะเรายังนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณด้วยนะฮะสิ่งเหล่านี้นะครับก็นอกจากจะเป็นของที่ใช้ประดับตกแต่งบ้านแล้วนะฮะตกแต่งร้านแล้วนะครับตกแต่งโต๊ะทำงานแล้วยังสามารถใช้เป็นของขวัญได้ด้วยนะฮะเราบอกเลยว่า Gizmo เนี่ยดูแลคุณ รอบด้านเลย สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ จะเลือกดาวดวงไหนหรือว่าจะเลือกความโชคดีแบบไหนกลับบ้านนะครับ คุณก็สามารถเลือกได้แล้วนะฮะ เพียงแค่คุณเลือกซื้อนะฮะก็สามารถพาโชคดีกลับบ้านคุณได้เลยนะฮะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ช่องทางออนไลน์ตามด้านล่างนี้นะฮะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ Gizmo Shop Gizmo Mart ทั้ง สิบสี่ สาขานะครับ หาซื้อได้แล้วนะฮะ และนอกจากนี้ยังสามารถหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยครับผม และก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อคุณจะไม่พลาด gadget ดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณ สะดวกสบายยิ่งขึ้นกับ Gizmo Gadget ไอ ที เพื่อชีวิตดีๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ